สวัสดีครับ สารพันชาแนลครับพี่น้อง หนูหลายหลายปี เอาเอาเอาผมมันมีรุ่นอยู่ติครับคือติ่งยุกยิกยุกยิก อีหยังครับอีหยังเอาแม่นี่หลีครับแม่นี่หลี นี่ละครับหมองที่เฮาใส่หลายพี่น้อง โอ้เอาเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว แม่นอีกแล้วครับเป็นยังสีครับ ปาดเบิ่งขี่ขวยพี่น้อง ครับ ครับเบิ่งข้องงามๆครับ นี่ครับหลังนึงครับ นี่ครับหมายครับ นี่ครับ พอถือครับ นี่ครับหลังนึง หลังนี้ก็พอถือพี่น้อง นี่ครับหลังนึงครับ นี่ครับไม้นึงครับ พี่น้องไม้นึงครับ คือว่าไม่ใส่ไว้นี่พี่น้อง เอา ครับมีแต้มแล้วครับมีแต้มแล้ว นี่ครับ พันหญ้าลุ่มๆเลยพี่น้อง นี่ครับ อู้งามอยู่ครับ บ่วงเขาไปใส่พี่น้อง นี่ครับไม้ เอาปาดพี่น้อง เบิ้งหยังครับเบิ้งหยัง ปาดโถครับคุณนะ รอนี่แหละครับเขาใส่ไปซี่หาหลังครับพี่น้อง นี่ครับไม้เฮา เอา เอามีแต้มอีกแล้วครับมีแต้มอีกแล้ว โอ้ใหญ่ครับใหญ่แต้มนี่ครับ โอ้พี่น้องโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ครับวิธีจับนะครับจับหางครับจับบ่วงครับ อ๋อโถครับพี่น้อง แต้มนี่ใหญ่ครับครับ ครับเบิ้งครับโอ้เบิ้งเข่าปีนี้พี่น้อง นี่ครับ เป็นก้อนเป็นก้อนเนี่ยพี่น้อง ทุ่งหน้าดอนครับเข่ากระง่ามหนูกระลายครับ ก็มีแต้มฝากพี่ฝากน้องอยู่ดอกครับ นี่ครับหมายหนึ่ง นี่ครับคล้องหนึ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่งยุ่งแมงมุมครับ ยามมื้อเช้าครับ บรรยากาศดีดีครับทงไฮ่ทงหน้าเฮา หลังนี่คล้องขามครับ นี่ครับใส่ไว้นี่ครับมันเป็นคล้องขามนี่ครับ นี่ครับ เอาบ่วงคือบ่เห็น เอาพี่ครับพี่ครับ มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว อู้ สะออนครับสะออนครับ อ่ะครับผม อยู่ข้างคู่สานี่ครับพี่น้องหลังหนึ่งครับ ก็ว่าไม่ใส่ไว้นี่ตลอดพี่น้อง ไปใส่ครับไปใส่อู้นั่นดีครับนั่นดีครับ นั่นดีครับ โอ้ตะเว้นกับสีแก้งแล้วครับพี่น้อง มึงครับ มึงขี่ตะเว้นขึ้นแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ สองหลังหนึ่งครับ มันมาหากินหอยอยู่ทางน้ำนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่สองหลังอยู่นี่พี่น้อง อยู่รอทางน้ำแล้วครับเขาใส่ไว้ คุณครับมาหากินหอยครับคุณ เอาคุณเดีครับ แต้มหนึ่งพี่น้องแต้มหนึ่ง อู้อู้ มารุ่นล้อนี่เพิ่งดูพี่น้อง ข้องงามงามครับที่เขามาใส่ไว้เมื่อวานนี่ นี่ครับข้องแลนขามครับ นี่ครับ หลังหนึ่งไปใส่แล้วพี่น้อง เอามีแล้วครับมีแล้วนี่เด็กครับ หืมนั่นดีครับ นั่นดีครับนั่นดีครับ อันนี้เป็นคางคู่สาพี่น้อง นี่ตะข้องงามๆครับ นี่ครับ ฟังทั้งผุ่นกับหลายหลังอยู่พี่น้อง นี่ครับหมายเฮ้าครับ จุ่มๆกันอยู่พี่น้อง สามสี่หลังครับแล้วนี่ครับ คือพอเห็นบ่วง เอาครับ อู้หูพี่ครับพี่ครับ โอ้พ่นนี่กันหนูหลายเด้อพี่น้องเด้อพ่นนี่ นี่ครับหมายเฮ้าครับ มันลงหากินในข้างป้าเขาครับแล้วก็ขามไปขามมาครับ โอ้มีนาติงพี่น้อง นี่ครับ โอ้รอนี่กระเด็ดเด้อพี่น้อง ลองดุนเบิ่งครับ มันออกมาหากินในป่าเขานี่ครับ ห้องมาคางนี่ก็งามงามนะครับนี่ ครับไม้หนึ่งครับ เอา มีเสียงห้องพี่น้อง นี่หยังล่ะ มันบนห้องอยู่ในป่าเขาบนต้นนั่นครับ มันครับ มันห้องอยู่ข้างนั่นครับนั่น เอา ห้องงามๆอยู่นี่บ่วงเข้าไปใส่ละพี่น้อง โอ้นั่นครับนั่นครับ